สวัสดีครับผมวันนี้ครับก็จะมาบุกโรงงานผลิตตู้ลำโพงเอกซาวด์ครับตอนนี้หลังสงกรานต์ครับเพิ่งมาทำงานเมื่อกี่คนครับตามกี่หกคนครับตอนนี้มาสี่คนแล้วครับอีกสองคนครับกำลังติดลมบนอยู่ครับผมวันนี้ครับอยู่กับตู้เบสที่เบสนิ้วรถแห่ครับตู้นี้ของพรชัยออดิโอนะครับผมสิ้นเดือนนี้ครับเปลี่ยนตู้ใหม่ทั้งหมดสำหรับตู้เบสครับเพราะว่าตู้ชุดนั้นใช้มา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับผมครับเขาก็จะมาเปลี่ยนชุดใหม่ทั้งหมดครับผมครับชุดนี้เป็นเบสเทอร์โบครับผมองศาใหม่ทั้งหมดไม่ว่าเป็นการเอียงดอกครับผมครับการวางมุมใหม่ทั้งหมดสำหรับตัวนี้เป็นตู้สูตรใหม่ของเรานะครับสำหรับตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้ครับตัวนี้เราออกแบบให้รูปลักษณ์เบส มีความแข็งมากขึ้นความหนึบมากขึ้นสำหรับตัวนี้ครับเน้นความถี่มุ่งไปทางกระเดื่องมากขึ้นสำหรับตู้ตัวนี้ครับตู้เราสามารถออกแบบได้หลายแบบไม่ว่าเป็นเบสนุ่มครับเบสแข็งเบสลึกสามารถทำได้หมดในตู้ครับแต่ตู้ออกแบบที่ดีก็คือครับได้กราฟิกที่ยาวรวมครับแต่ข้อเสียคือความดังเบาลงครับแต่ตัวนี้เราออกแบบเน้นไปกระเดื่อง หกสิบสาม เฮิร์ตซ์อย่างเดียวครับมาชมกันเราอยู่ขั้นตอนอะไรบ้างครับผมครับนี่ครับคือแบบตู้ของเราครับอาจจะงงหน่อยนะครับผมครับรับรองว่าหลายตู้ครับสูตรเดียวกันหมดเพราะว่าเราใช้แบบอย่างนี้ครับไม่ได้ไปขีดเส้นแต่ละตัวละตัวครับใช้ที่เป็นแบบทั้งหมดครับหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงมีสองอันครับอันนี้ครับคือเปิดหลังครับเปิดหลังครับลำโพงเข้าทางนี้เข้าฝั่งนี้ครับผมครับเส้นล่างคือเปิดหน้าทำไมฝาลำโพงต่ำกว่าครับเพราะว่าอะไรครับลำโพงใส่ด้านหน้าครับลำโพงก็เข้ามาฝั่งนี้ครับสำหรับจุดนี้ครับผมก็สำคัญครับออกแบบทุกอย่างครับฝาลำโพงขึ้นหลังข้างหน้าลำโพงต้องย้ายตามปกติครับเพราะว่าเราอิงปริมาตรตรงนี้เป็นหลักครับปริมาตรตรงนี้สำคัญมากครับเป็นตัวบ่งบอก ให้เสียงแรงเสียงเบาเสียงแน่นอยู่กับปริมาตรตัวนี้ครับผมครับและหนึ่งจุดที่สำคัญมากสำหรับใครที่กำลังออกแบบตู้อยู่ครับจุดเอียงลำโพงนะครับจุดนี้สำคัญมากเลยนะครับผมครับถ้าใครต้องการความแข็งของกระเดื่องครับนี่ครับดึงขึ้นมาเลยครับเอียงมาอย่างนี้ครับกระเดื่องได้เนื้อแข็งมากขึ้นครับผมแต่นี่ครับผมทำไปกระเดื่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาเบสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ลำโพงมันเอียงประมาณนี้ครับจะได้ทั้งรูปลักษณ์กระเดื่องที่แข็งและพุ่งมากขึ้นเสียงเบสอุ้มไปด้วยมากขึ้นสำหรับตัวนี้การออกแบบตู้ก็จะประมาณนี้ครับผมครับแต่ละส่วนก่อนจะเสร็จก็มีหลายอย่างว่าเป็นทางด้านนี่ฝาลำโพงครับนี่ฝาลำโพงก็ ทำการเจาะแล้วครับไม่ว่าเป็นชุดนี้ครับแต่ต้องใส่คืออะไรครับชุดนี้เป็นตัวกั้นห้องนะครับผมเพื่อไม่ให้ครับลำโพงมันเกิดจากห้องเดียวกันเพื่อให้มันเป็นเสียงตู้เดียวให้ได้สำหรับตัวนี้ครับลำโพงถ้าเกิดจากที่เดียวกันครับอาจจะมีการเฟดกันอาจจะมีเบสมากวนกันครับเราก็ทำการคั่นห้องไปเลยสำหรับตัวนี้ครับและหนึ่งตัวครับนี่ตัวดามตรงนี้นะครับผมนี่ครับเราใช้ทั้งหมดสามตัวครับสำหรับการดามครับแล้วตัวนี้เราก็เจาะรูเจาะรูทำไมครับเพื่อให้ตรงนี้เป็นก้อนเดียวกันได้ครับถ้าเราไม่เจาะรูครับอาจจะแบ่งเป็นสามเสียงก็ได้หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามแต่ตัวนี้เราเจาะเพื่อให้เสียงวิ่งทะลุหากันการตัดก็มีหลายแบบครับอย่างตัวนี้เราก็ใช้ ซี เอ็น ซี ฝั่งนู้นตัดแต่พวกไม้เอียงเงี้ยครับเราจะใช้ครับตัวแท่นตัดครับผมหลายมุมนะครับไม่ว่าเป็นการเอียงมีหลายแบบการเอียงครับหลายมุมซ้ายมุมขวาไม่ใช่ว่าเราจะใส่ได้เลยครับ ทีนี้การทำองศาแล้วก็มีทั้งรูลมอีกนะครับนี่ครับรูลมอีกนี่รูลมเราก็ดึงมาลึกครับผมนี่ดึงมาลึกเห็นไหมครับดึงมาลึกอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับผมโอ้โหหลายหลายส่วนหลายประกอบมากครับสำหรับตู้เทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วของเราครับรับรองว่าครับตู้ใบหนึ่งครับใช้ได้เป็นสิบปี up เลยนะครับผมตัวนี้มือสองรุ่นเก่าเรายังมีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับถือว่าขายดีมากสำหรับเทอร์โบใบนี้ครับโอเคครับก็เป็นขั้นตอนการทำตู้ลำโพงครับไม่ว่าเป็นการโป๊งานเห็นไหมครับเนี่ยครับ ทุกมุมเราจะโป๊ทั้งหมดเพื่ออะไรครับตรงนี้ทำไมต้องโป๊ เพื่อกันน้ำเข้าครับสำคัญเลยจุดนี้ครับผมต้องใช้โป๊แดงเท่านั้นนะครับผมครับเพื่อกันน้ำเข้าครับผมจุดนี้ครับไม่ให้น้ำซึมเข้าไปข้างในตู้ครับตู้จะทนนานมากแน่นอนครับเดี๋ยวหลายขั้นตอนครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บงานการโป๊งานการขอบเหล็กการวัสีครับหลายขั้นตอนกว่าจะได้แต่ละใบถือว่าใช้เวลาพอสมควรสำหรับตู้เทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วของเราครับโอเคครับก็ฝากไว้ครับกับแผนกตู้บริษัทเอกซาวด์ผมคุณครับผม